อ่าครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมรายการ แอล จี ที ลูกมิ้งชัยนะ อยู่ผมนาย Rivth ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดโคโลฟรีนะฮะ ไม่แหลกด้วยนะครับ อ่านะครับ อย่างแรกคลิกเข้าไปเป็นเว็บ Aternos นะครับ นี่คลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ sign up ครับ พิมพ์อีเมลของเราไปครับ นี่ของผมอันนี้ใช่ไหม ก็ใส่บลาบลาบลาไป at hotmail อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างล่างนะเป็นชื่อเรานะ อันนี้ไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะฮะ อันนี้ของใครไม่รู้ แต่ต้องใส่อีเมลจริงเท่านั้นนะ ก็ใส่ ไอ ดี ไปครับ พาก็ ห้ามใส่ชื่อซ้ำกันนะฮะ นี่ผมเปลี่ยนก็ได้เนี่ยนะ นะครับเมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะ ให้เราเข้ามาในอ่าอีเมลของเราครับ อ่าจะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมไม่หนึ่งนะเราจะมาอยู่หน้านี้ ให้เราทำการเข้าไปที่อีเมลขยะครับ อ่าเมื่อเข้ามาแล้วเขาก็จะมีนี่มาส่งมาให้นะฮะ Aternos Activation นะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ Welcome to Aternos อะไรสักอย่าง ก็เข้าไปครับ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะฮะ โคโล แต่ว่า มันก็นะของฟรี มันก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างก็ลองเข้าไปทำดูนะฮะ แต่ผมพูดตรงเลยไม่แหลกนะ ก็คลิกไปที่เดิมครับ แล้วก็ล็อกอินนะฮะ ใส่รหัสที่เราใส่ไปเมื่อกี้ครับ อ่า ผมก็อันนี้ใช่ไหมล็อกอินครับ โอเคนะ ถ้าเกิดล็อกอินได้ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วขึ้นมา hello are you now rock rock rocket in อะไร log in อะไรนั่นแหละนะฮะ ประมาณนั้น นะครับ นี่แรมเขาก็เยอะนะฮะ แจกฟรีครับนะ โอเคนะครับผม เมื่อบางคนอาจจะถามว่า เอาสร้างเซิร์ฟยังไง คลิกไปที่เดิมครับ เข้าไปที่ อ่า ถ้าเกิดเรายังไม่ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้สร้างเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะกลายเป็น Creative Server ครับ น่าจะใช่นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้มันก็แบบจะให้เรากดทรงกดสร้างอะไรก็กดไปนะฮะ จะมาอธิบายก่อนนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรยังไง อันนี้ก็คือ การกดปุ่ม Start หรือเปิดเซิร์ฟนั่นเองนะฮะ ดาวน์โหลดนี่คืออะไรนะฮะ ดาวน์โหลดก็คือการดาวน์โหลด map นะครับ สมมติว่าผมโหลดมา ผมใส่ map ไปแล้ว สมมติว่าเราสร้างอะไรไว้เนี่ยจะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นให้ตรงนี้นะฮะ ขึ้นทางด้านเนี้ย เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วเนี่ย โอเคผมโหลดแล้วนะฮะ New ก็คืออะไร เราสามารถจะใส่อ่า map ลงไปได้ แต่ต้องเป็น WinRAR เท่านั้นนะฮะ หรือ zip ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นนะฮะ อยากให้ทำคลิปสอนวิธีการเอา map เอา map ใส่ลงไปก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวจะ generate map เองก็ได้นะฮะ backup backup นี่คือมันก็แบบ อะไรอ่ะ คือเกี่ยวกับประมาณอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะ ลืมไปแล้ว มันเป็นเหมือนความปลอดภัยสักอย่างนะฮะ อันนี้ก็คือ เลนสเตลอะไรสักอย่างก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็คือสล็อตคืออะไรนะฮะ คือถ้าจะให้คนเล่นอย่างคนหนึ่งคนก็ได้หรือสองคนเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นนะ จะสิบคนก็ได้นะฮะ หรือจะห้า มันได้มากสุดก็สิบนะฮะ ของฟรีไม่ต้องเอาอะไรมาก เวลาถ้าเกิดเปิดก็กด yes นะฮะ ไม่เปิดก็ no ไป นะครับ อ่าผมใส่ yes นะฮะ game mode นี่นะ ถ้าเกิดเริ่มแรกจะให้อะไร Adventure Survivor หรือว่า Creative ก็แล้วแต่ ผมให้เป็น Survivor นะฮะ อันนี้คืออ่าระดับความยากนะฮะ จะเป็น Peaceful Easy Normal Hard อะไรก็ได้ เพราะมัน Easy พี วี พี จะเปิดให้ตีกันไหม ถ้าเกิดเปิดก็กด yes ครับ Command Block จะเปิดให้ใช้ไหมครับในเซิร์ฟ ถ้าเกิดให้ก็นี่ Fly จะให้บินมาตอนแรก ถ้าไม่ให้บินก็ disable นะฮะ แต่ผมให้บินนะครับ อันนี้ก็คือชื่อของเซิร์ฟเวอร์เรานะ ผมเอาเป็นนะครับ online mode นะฮะ อันนี้คืออะไร ก็เหมือนแบบสมมติว่าถ้าเกิดพรีเมียมก็ ไอ ดี แท้นะ แต่ถ้าเกิด cracked ก็คืออ่า ไอ ดี เถื่อนก็สามารถเล่นได้อ่านะครับ เมื่อเลื่อนลงมาครับ อ่า มาดูคำสั่งกันดีกว่า say blah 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 ฮะ นี่เราสามารถดูได้ในนี้นะครับ รอสักครู่เอ้ยไม่ใช่ครับ คอนโซลดูได้ในคอนโซลนะ กดตรงนี้เพื่อเปิดคอนโซลนะฮะ นี่นี่ฮะ เห็นไหมครับ ผมเคยเปิดเซิร์ฟไปแล้วนะฮะ นี่ตรงนี้ มีเนทง Nether อะไรพร้อมนะฮะ เลื่อนลงมาครับ เขาให้เราเปิด อันนี้คือแบบธรรมดา โดยไม่มีปลั๊กอินอะไรต่างๆนานานะฮะ แต่ผมชอบแบบนี้มาก่อนนะฮะ แบบ Bukkit จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสี่ หนึ่งจุดสองจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า หนึ่ง ได้หมดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเวอร์ชันแบบเก่าๆเลยนะฮะ อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเปิดเป็น mod ก็ได้นะฮะ แต่ว่าเขาต้องให้เราหมดโหลด mod เองนะ ผมอันนี้ก็ install ไปครับ โอเคนะฮะ whitelist นี่คือวิธีการให้ whitelist นะ ผมก็ให้ไว้ตามนี้นะ นี่ก็คือชื่อผมเองนะฮะ ถ้าบางคนอาจจะไม่เชื่อนะฮะว่า เอ้ย มึงได้จริงมะเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนเหมือนหลอกเลยว่ะ ของฟรีได้ยังไงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ อ่า เดี๋ยวสอนโหลดปลั๊กอินก่อนแล้วกันนะฮะ กันคนไม่เข้าใจนะฮะ วิธีโหลดปลั๊กอินนะ เข้าไปที่ File and Plugin นะครับ อืม ก็รอสักครู่นะครับ เห็นไหมผมว่าผมมี Udme Crackshot Voidit Udme Crackshot แต่มาว่าต่างๆผมมีแค่นี้นะฮะสามปลั๊กอินเท่านั้น แต่ว่ามันเอาซ้ำมาแต่ว่าอย่าไปลบมันนะฮะ โอเคนะ วิธีโหลดก็ให้เราทำการเข้าไปตรงนี้ครับ คลิกไปเลยฮะ ดาวน์โหลดปลั๊กอินนะครับ เราสามารถแชร์หาได้นะฮะ หรือว่าค้นหานั่นเอง อ่า วิธีเปิดเซิร์ฟก็เหมือนเดิมเข้าไปที่ My Server นะฮะ กด start ไปเลยครับ start แล้วตรงนี้มันจะขึ้นว่าออนไลน์นะฮะ ไอ พี เดี๋ยวเขาก็จะให้ไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่สามารถใส่ได้นะ แต่ตรงนี้ใส่ได้ปุ๊บ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผมเข้าเซิร์ฟเวอร์ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ ทุกคนนะครับ เรากลับมาที่หน้าเดิมนะ เมื่อกี้ผมกด stop ไปนะฮะ เปิดใหม่ครับ start ครับ อ่ารอออนไลน์นะ ออนไลน์แล้วนะฮะ นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยน ไอ พี นะฮะ โอเค จากนั้นนะเข้าไปที่นี่ก็ได้ครับ นี่ใส่ไว้นะฮะ แล้วดูกันว่ามันได้จริงหรือเปล่าครับ เป็นไงครับนี่ เห็นไหม กด join server ไปครับ นะฮะ อ่า เราจะลอง test ดูนะครับ อ่า ผมขอตัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าล็อกอินนี่มันจะนี่หน่อยนะ โอเคนะฮะเรากลับมาครับ อ่ามาดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะฮะ สามารถทับ พี แอล ได้ครับ นี่เห็นไหมว่ามีอะไรบ้างต่างๆนานานะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะถ้าเกิดได้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับโยโย่ what's up